ส่งงานครับช่างบอเพลาลอย มาเช้าครับ เสร็จก่อนเที่ยง รีโวสองจุดแปด ยูโรห้า เราจะต่อเฟืองท้ายเดิมครับ แต่ใช้เบรกเดิมของรถ อันนี้เสื้อเพลายาวสามสิบสองนิ้ว กระทะขอบสิบสี่กว้างแปดนิ้ว ลนตามลูกค้าสั่ง อันนี้เป็น เพลาข้างตัดต่อครับ ชุดนี้สี่หมื่นมีกระทะสามใบ เพลาข้างสามเส้น มีเป็นแหนบกลางโช้คไฟบล็อกทรอ ล้อลนนิดๆ เสริมแหนบชุดบนสามแผ่น แหนบสองงอหนึ่งแผ่นครับแหนบ ยี่สิบมิลสองแผ่น แล้วก็มีแหนบสิบหกมิลอีกสี่แผ่น ห้าแผ่น ของเก่าหกแผ่น โช้คเดิมไฟ โช้คหลักธรรมดายี่สิบมิล เสร็จเรียบร้อย ชุดนี้สี่หมื่น การติดตั้ง